สวัสดีครับผม วี BIGBoat วันนี้ผมมีเรืออีกลำนะครับ ยี่ห้ออาจจะไม่คุ้นเคยกันมันคือยี่ห้อ Cruiser Sport นะครับ Cruiser Sport เนี่ยเป็นบริษัทเรือทำเรือยอชต์นะครับ แต่ว่าเขามาจับธุรกิจเรือเล็ก ซึ่งถ้าบริษัททำเรือยอชต์มาออกแบบเรือเล็ก ซึ่งเป็น bowrider นะครับ รูปร่างหน้าตามจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ความเนี้ยบจะเหมือนเรือยอชต์ไหม เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ Cruiser Sport ยี่สิบเก้า ฟุต หนึ่งเครื่องเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเครื่องมันใหญ่ขนาดไหนไป ดูเรือกัน ต้องบอกว่าเรือลำนี้ดีเจภูมิวันนี้เขาจะมาลงเรือนะครับ ไหนๆเราก็ลงเรือแล้ว ซึ่งเป็นเรือประหลาดประหลาดอย่างนี้ เราก็เผื่อกันก่อนที่ดีเจภูมิจะมานะครับ แต่ผักตบเยอะมากเลยดูดิ จะออกเรือกันยังไงวะ เฮ้ย เป็นไงครับภายในเรือ Cruiser Sport นะครับ ถึงเป็น Bow Rider Bow Rider ก็คือเรือที่เป็นหัวเปิดแบบนี้นะครับ ทำออกมาได้สวยหรูสไตล์เรือยอชต์เลยนะครับ เราเข้ามาดูข้างในกันชัดๆใกล้ๆนะครับ มาลงเรือมาตามลงมาเลยครับ ตามลงมา เดี๋ยวเรามาดู ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ดีไซน์ของเขานะครับ ถ้าจะสังเกตเบาะ เบาะเนี่ยจะไม่เหมือนเรือทั่วๆไปคือ น้อยลำที่จะดีไซน์แบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าเรือลำนี้มันปี สองพันสิบแปด หรือ สิบเก้า เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรือใหม่ ป้ายแดงนะครับ เบาะเขาจะทำลาดลงไป แล้วก็โด่ขึ้นมาคือก้นเราเนี่ยจะอยู่จะอยู่ตรงนี้เลยก้นนั่งเข้าไปนี่คืออยู่ในหลุมเลย แล้วก็ ลักษณะแบบนี้ เวลาเรือขับเรือเนี่ยนะจะโยกจะอะไรมันจะไม่หลุดออกจากหลุม อันนี้คือการดีไซน์ของเขาผมว่าแล้วมันนั่งสบายด้วยนะ ตัวเนี้ย แล้วใต้เบาะมันก็จะเป็น ห้องเก็บของนะครับ แล้วก็เขาก็จะไม่ลืมส่วนมากเรือนะครับ ก็จะมีไอ้ ที่วาง พักแขนนะครับ อันนี้เป็นระบบกดปุ่มด้วยนะ มีตัวล็อก อ่า แล้วใต้เบาะก็จะเป็นห้องเก็บของเข้าไปข้างใน อ่าฮะ เปิดออกมา ทุกส่วนเขาจะทำเป็นห้องเก็บของหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของด้วย โอ้ยเดี๋ยวเปิดนี้ดีกว่า เปิดนี้ดีกว่า เปิดนี้ดีกว่า อ่า ก็จะเป็นห้องเก็บของอีกอันนี้มีอะไรเก็บอ่ะ ถ้าไม่มี ต้องบอกว่าเรือลำนี้จอดมาไม่ต่ำกว่าสองปีนะครับ ไม่ได้ลงน้ำเลย เพิ่งล้างเพิ่งอะไรลงนะครับ วันนี้ ไปจะรอดหรือเปล่านะครับ โต๊ะไม้ ลายสวยด้วยนะครับ หนาปึก ไปเข้ามาดูข้างในกันต่อครับ ด้วยความที่เป็นเรือ ยี่สิบเก้า ฟุตนะครับ ก็จะต้องมีห้องน้ำอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ส่วนมากเรือพวกนี้นะครับ ห้องน้ำจะมีตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ฟุต ยี่สิบสาม ฟุตขึ้นไปนะครับ อ่า ห้องน้ำก็ใหญ่โตโออานะครับ สมเป็นเรือ ยี่สิบเก้า ฟุตนะครับ ส่วนภายในเรือนั้นก็กว้างขวางนะครับ เป็น สิบ แน่นอนนะครับ คนนั่ง เราไปดูเบาะหลังกันว่าทำไมผมถึงบอกว่าได้เป็น สิบ นะครับ ยาวมาก เห็นไหมครับ กว้างขวางมาก เป็น สิบ แน่นอนนะครับ ลำนี้รวมถึงข้างหน้าด้วย ผมว่าสเปคมีไม่ต่ำกว่า สิบสอง คนนะครับ แล้วเครื่องขนาดไหนล่ะที่จะทำให้ สิบสอง คนบนเรือนะครับ สามารถขึ้นน้ำได้ภายใน หนึ่ง เครื่องเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่เครื่องที่เราดูๆกันก็คือ ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดเจ็ด หกจุดสอง นะครับ หรือไม่ว่าเรือ ยี่สิบเก้า ฟุตอย่าง Sunny A ก็จะเป็น หกจุดสองสอง เครื่องนะครับ หรือไม่ก็ ห้าจุดเจ็ดสอง เครื่อง แต่ลำนี้มีเครื่องเดียว เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันว่าเขาใช้เครื่องอะไรนะครับ ถึงจะผลักคน สิบสอง คนให้มันวิ่งได้นะครับ มาเปิดดูกัน เครื่อง แปดจุดสอง Max นะครับ Big Block วี แปด ก็คือ แปด สูบนะครับ Big Block นี่ก็ สามร้อยแปดสิบ ม้านะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ จากคลิปเก่านะครับ มอทาเล่ ยี่สิบเก้า ฟุตนะครับ ตัวนั้นเป็นเครื่อง outboard ใช้เครื่อง Mercruiser นะครับ Mercruiser มันก็คือยี่ห้อเดียวกับอันนี้แหละนะครับ ตัวนั้นใช้ outboard สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แต่ตัวนี้ สามร้อยแปดสิบ แรงม้า แล้วก็ แปด สูบนะครับ เพราะฉะนั้น torque มันจะเยอะกว่าลำนู้นนะครับ เพราะฉะนั้นแรงแน่นอนครับลำนี้ เราไปดูเกจหน้าปัดกันว่าเขาจะทำได้สวยหรูแค่ไหนนะครับข้างหน้านู้นด้วยความที่เป็นโรงงานผลิตเรือยอชต์นะครับ เพราะฉะนั้นเกจหน้าปัดเนี่ยเขาก็จะหุ้มมาซึ่งไม่ใช่เป็นไฟเบอร์ล้วนๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ เป็นผ้า เป็นผ้าเย็บนะครับ ตัวนี้ก็กามิน กามินตัวนี้น่าจะติดมาจากเมืองนอกนะครับ เพราะเรือลำนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ ใส่หลังคาเพิ่มอย่างเดียว สวงสวิกนะครับ เราให้ดูเบาะหรือยัง เบาะใกล้ๆ เขาตีตะเข็บคู่คล้ายๆกับโคบอลเลยนะครับ โคบอลก็จะตีตะเข็บคู่แบบนี้เหมือนกัน เป็นหนังที่นุ่มมากนะครับ ก็สมกับที่เขาเป็นโรงงานผลิตเรือยอชต์นะครับ ไม่ว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ว่าเหมือนจะเบาะอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ดีไซน์เบาะเขาก็ทำเป็นก้อน เป็นชั้น เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ได้มีการดีไซน์และถูกออกแบบมาอย่างสวยงามนะครับ รวมถึงสีด้วย ซึ่งเขาให้สีมาได้สปอร์ตมากๆนะครับ ต้องอย่าลืมว่าตอนนี้เทรนเทามันมานะครับ แต่ลำนี้มันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และ สิบแปด ด้วยทั้งผลิตเนี่ย เทรนมันมาก่อนตั้งแต่แรกนู่นเลยนะครับ แสดงว่าเขามีการศึกษาเรื่องเทรนอยู่ว่าเทรนสีไหนจะมานะครับ ตอนนี้ตอนนี้เรือสีนี้ฮิตมากนะครับ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริชสูตรเข้มข้น ช่องเก็บของใต้ท้องเรือนี้ใหญ่มโหฬารมากนะครับ หนึ่งช่องสองช่องเลย เดี๋ยวเรามาดูช่องนี้กันก่อน อืม เป็นเชือกเป็นอะไรจริงๆแล้วอันเนี้ยเขาไว้เก็บชูชีพเก็บอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วช่องนี้ล่ะลึกไหม มันน่าจะมีช่องลึกให้สักอันนึงนะ อ่าช่องนี้ลึกขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นช่องเก็บของเปียกนะครับ เพราะว่าสังเกตว่ามันจะมีรูระบายน้ำนะครับ โอ้โห นี่ถ้าถ้าดูดีๆเนี่ยก็คือกลางลำทั้งลำนะครับ เป็นที่เก็บของหมดเลย นี่ก็คือห้องเก็บของด้วย โอ้ย นี่ก็อีกห้องหนึ่ง โอ้ร้อน ใครคิดจะทำเรือสีนี้นะครับ ต้องทนความร้อนด้วยนะครับ ร้อนมากเวลาโดนแดด tower สังเกตไหมครับว่ามันจะพับได้นะครับ เพราะว่ามันมีบานพับอยู่ตรงนี้ ไหมครับ มันก็จะตบมาเวลาเราลากเรือนะครับ ก็เรือมันจะไม่สูงนะครับ ก็พับเก็บเข้ามาตรงนี้ซะ แต่อันนี้พับไม่ได้แล้วถ้าพับต้องถอดหมดเลย เพราะว่าเราใส่หลังคาเพิ่มเข้าไป ใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะก็จะเป็น ช่อง ถังน้ำแข็งนะครับ เห็นไหมครับ อ่า มันจะเป็นกรล็อกกรอะไรอย่างเงี้ย สังเกตไหมครับเนี่ย อ่ะ เห็นไหมครับ อ่า ฝั่งนู้นก็จะเป็นซิงค์น้ำนะครับ แล้วก็ ช่องเก็บของ เรือลำนี้มีถังน้ำจืดนะครับ ถ้ามีซิงค์น้ำนี้ต้องมีถังน้ำจืดแล้วก็ปั๊มอัตโนมัตินะครับ ใต้เบาะส่วนใหญ่น่าจะเป็นที่เก็บของทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ คล้ายๆถังน้ำแข็งนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมีรู มีรูทิ้งน้ำ มีรูทิ้งน้ำ หมด เรือ Cruiser Sport ยี่สิบเก้า ฟุตนะครับ หมด หมด ไม่รู้จะเอาออกไปวิ่งยังไงนะครับ ผักตบเต็มเลย ดีเจภูมิจะไปรอดไหมวันนี้ เรือลำนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรือที่ใช้งานง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีระบบอะไรเยอะแยะนะครับ มีแค่เครื่องที่แรงนะครับ แล้วก็ระบบควบคุมเท่านั้นเองนะครับ เป็นเรือใหญ่ที่ นั่งได้เยอะ แล้วก็ความแรงเยอะมากนะครับ ความแรงเยอะมากลำนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดีเจภูมิก่อนแล้วออกเรือไปกัน แล้วก็ถ่ายทีเดียวนะครับ ขออนุญาตยังไม่ออกวิ่งลองตอนนี้นะครับ เพราะว่าผักตบมันเยอะมากเข้าๆออกๆไม่ไหวนะครับ ไม่อยากจะเอาเรือแหวกผักตบหลายๆรอบ แล้วเจอกันใหม่เรือลำหน้านะครับ ว่าเราจะไปเผือกเรือลำไหนอีก เรือสวยๆมีอีกเยอะนะครับ ผมวันนี้บ๊ายบายจ้ะ
อ้าววี BIGBoat เปิดรายการแล้วครับ
ผมไม่ให้ดีเจภูมิมาอยู่ในช่องผมหรอกครับ
แค่คุณเอาหน้าผมไปแปะไว้
ไว้ ไว้ที่เพจเอ้ยไว้ที่บนคลิปนี่ก็
บนคลิปของคุณ การันตีสามแสนวิว
อ่า
บนผู้ทรงอิทธิพลทาง YouTube ครับ จังหวะนี้เขาต้อง ถ้าผมจะเดินยูทูบเบอร์คนอื่นต้องหลบทางให้ผมเดิน
เหรอเหรอ
ตอนนี้ผมยิ่งใหญ่มาก ผมเป็นช่องเบอร์หนึ่งประเทศไทย
เนี่ยนะช่องเบอร์หนึ่งประเทศไทย
เก๋ไก่เท่าไหร่นะ
เก๋ไก่เท่าไหร่นะ
สิบสี่ล้านอ่ะ โอเคงั้นเราเบอร์สองก็ได้
อืม แล้วบี้เดอะบี้เดอะสกา สิบสองล้าน
โอเคเราเบอร์สามก็ได้
เบอร์สาม
ก็ประมาณนั้นแหละเรียกว่า
ประมาณนั้น
top top three top three
อืม
แตกประมาณเจ็ดล้าน
top three top three
เอ่อฟอฟอเสร็จบอกสลัดแดกห้าล้าน
อ้าวอ้าวหม่อมถนัดแดก
top top five นะ top five
top five ค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะ
top five
นี่นะครับสายออกแรงไม่ใช่สายเรานะครับ <laughs> สายออกแรงทั้งนั้นเลยนะครับของเราสายสบายๆเราชอบปล้นนะครับไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา ปล้นอย่างเดียวรอกินอย่างเดียวนะครับ ให้เขาทำไป หลังจากถ่ายคลิปนะครับเรือ cruiser ไปกับดีเจภูมินะครับก็เกิดอาการหน้ามืดแล้วก็หัวใจเต้นแรงมากนะครับก็คือหัวใจจะหยุดเต้นนั่นแหละกลางเจ้าพระยาเลย ก็ มาอยู่โรงพยาบาล ห้าวันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ออกแล้ว ยังรอดอยู่นะครับยังรอดอยู่ทำคลิปกันต่อไป
พี่ยังไม่ตาย
ใช่
มันทำอะไรพี่ไม่ได้